สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ jokerhip นะกลับมากันต่อใน
Captain Price,
Call of Duty Modern Warfare 1นะกัปตันไพรส์
Al-Assad just executed President Al-Fulani on national television.
อามาศาสตร์ยิงประธานาธิบดีและถ่ายทอดไป
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Fulani.
ทั่วโลกเลยนะ แล้วก็มี
In less than 3 hours, codenamed Nikolai will be executed in Russia.
อเมริกามีแผนนะฮะที่ จะ
Nikolai, sir.
ทำลาย
Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp.
ลักพาตัวอาสานะฮะ ตอนนี้
He supplied the intel on the cargo ship operation.
นิโคลา ยคนที่ให้ข่าวกรองของเรานะว่ามีสินค้าอยู่บนเรือนะฮะ นี่ครับ คนที่ให้ข่าวกรองเรานะฮะ
Nikolai's in hell right now. We're going to walk him out.
นิโคลาย ได้รับ อันตรายในตอนนี้
We take care of our friends.
เราต้องไปช่วยเพื่อนของเรานะ โอเคเราไปกันเลยโอเค ซบแม็กทาวิท โอเคครับหลังจากตอนที่แล้วเนี่
The Loyalists are expecting us half a click to the north.
ย แปลได้เท่าที่ผมจะแปลได้แล้วกันนะฮะ
Loyalists, eh? Are those the good Russians or the bad Russians?
Well, they won't shoot us on sight, if that's what you're asking.
เราจะไปเจอกับพวกรัสเซียนะครับและแก๊สก็ถามว่า พวกเขานี่เป็นคนดีหรือคนไม่ดีเหรอ เขาบอกว่ากัปตันไพรซ์ก็บอกว่า
Weapons free. Enemy down.
เย้ เข้าขากันได้ดีนี่แก๊ส สุดยอดไปเลย เราตอนนี้เรากำลังไปช่วยนิโคลายนะครับที่ตอนนี้เขาอยู่ที่รัสเซียนะฮะแล้วจะมาเจอเพื่อน
Day after the televised execution of the four-star
ของกัปตันไพรซ์
Yasser al-Fulani, U.S. Marines stationed on high alert in the Persian Gulf were given the order to invade
เรียบร้อยครับกัปตันไพรซ์โยน
Kamarov and his
flashbang เข้าไปแล้วกูก็รับด้วย
to the northwest.
โอเคไปข้างหน้านี่แหละนะ ตอนนี้เราไม่รู้นะว่านิโคลายอยู่ที่ไหนเราต้องขอความช่วยเหลือจาก ไอเนี่ยทหารรัสเซียนะฮะ ชื่ออะไรไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้เรากำลังไปครับตามแม่น้ำ น่านแม่น้ำนะครับ ยังไงต่อกัปตัน มีคนนะฮะเห็นเงาคนด้วยนะครับ
So, plant some claymores in front of the door and get their attention.
ซบ แพนสเคมอย โอเคกด F6 กด 6 นะ วางไว้ เรียบร้อย อุ้ยเปลี่ยนผิดปืน
One down.
ยิงยับเลยฮะ กูทำถูกป่ะวะเนี่ยเราไม่รู้นะ มีคนอีกป่ะวะหมดแล้วเคลียร์กัปตันไพรส์ครับเคลียร์ครับ ตรงนี้ กัปตันไปไหนต่อนะฮะ โอเคเราเข้าไปทางนี้ครับ ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปตามกัปตันไป ประตูมา โอเคไม่มีใคร ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทางไหนก็ไม่ทราบเนี่ย แก๊ส
You smell that?
ได้กี่อะไรไหม
Yeah, Kamarov.
ใช่คามาลอฟ เฮ้ย อ๋อเป็นทหารรัสเซีย
Welcome to the new Russia, Captain Price.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รัสเซียกัปตันไพร คามาลอฟนั่นเองนะอุ้ยพวกมันเยอะเลยโหมองไม่เห็นเลยเนี่ย
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
BM-21's on the other side of the hill. The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below.
ฮะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
Not so fast. Remember Beirut? You're with us.
I guess I owe you one.
อ๋อฮะ
Bloody right you do.
ตอนนี้ครับเหมือนว่าคำล้อฟขอให้กัปตันไพรเนี่ยช่วยนะฮะเพราะมันมี
Ваня, приближайся, приготовься к атаке.
BM21 นั่นก็ คือ
Жди моего сигнала.
รถยิงกระสวย ยิงจรวดอะไรประมาณเนี่ยเขายิง
This way. It's a good spot to
มันยิงเข้า
sniper can cover my men.
หมู่บ้าน ผู้คนนะครับดังนั้นเราก็ต้องไปช่วยคามาลอฟก่อนนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถทำอะไรได้ เนี่ยฮะเครื่องยิงกระสวยนะฮะ BM21 ยังไงต่อ ดี
Sniper team in position. Gaz, cover the left flank.
Sniper Team Position Gas Cover Left Tank
Roger, covering left flank.
โอเคนี่เรามี sniper ของเรานะตรงนี้ยิงเลยเปล่า ยิงเลย ยิงเลยไหม ยิงเลยครับ ไม่สนใจ ยิงยิง ยิงครับยิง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 อยู่ทางไหนบ้างยิงยิงยิง ไหนวะ
So take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building.
โซบยิงที่หน้าต่างพวก machine gun อะพวกปืนกลนะ โอเค
Hit the other machine gunner through the wall.
อ๋อ นี่ ยิงทะลุอุ้ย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  โหหมอบหมอบ ยิงทะลุกำแพงโอ้โหมาบานแล้วคุณผู้ชมครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Enemy helicopters!
You didn't say there'd be helicopters, Kamarov.
มี เฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอ
I didn't say there wouldn't be any either.
ทำไมไม่ บอกว่ามีเฮลิคอปเตอร์
We need to separate them from those helicopter troops. This way.
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามี เฮลิคอปเตอร์
Make it quick, Kamarov. I want that informant.
เชี่ย แล้วฮะ ยังไงต่อ เนี่ย
Nothing to worry about. We'll take out BM-21s and carve a path straight to your informant, Captain Price.
โอ้นี่พวกเรา เนี่ย โอเคตอนนี้เรา ไปแล้วนะ ฮะ อ๋อฮะ
Какой статус?
ฟังไม่ทันครับ
Сколько времени тебе нужно?
อ่านได้ก็แปลๆกัน เอาบ้างนะจ๊ะ
Ладно, я буду продолжать
เดี๋ยวก็ไม่เป็นไร ท้าย part เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้นะว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะ
останавливать.
ตอนนี้เราขอยิงไปก่อน ว้า
So we've got company. Helicopter troops closing in fast.
มีเฮลิคอปเตอร์มาโอ้โหบานเลยฮะคุณผู้ชมครับยิงยิงยิงครับยิง ยิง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 โอ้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  ยิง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 ให้หมดโหเยอะมากอะ เห็นทางของกระสุนมา อุ้ยนี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้โหเห็นเลือดสาด จบแล้วมันจบแล้ว ไอ้น้อง เฮ้ยมันยังไม่ตายว่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงล่ะ โดนยิงอุ้ย แม่งยิงกระสุนยิงระเบิดมา ไหนวะข้างล่างแม่งยิงยับกันเลยเนี่ย ไปต่อปะเนี่ยกัปตัน 5ยิงเครื่องยิงระเบิด เอ๊ะมันอยู่ไหนวะ ไปดิ เช นี่ไงล่ะ สวนลงไปเลย วู้ หูยลอยเลยมึง แม่นฟุดฟุด วู้ ตายตายหมด แม่งไม่โดนมันวะ เชี่ยยิงเลยกูว่าไม่ยิงแล้วใช้ปืนธรรมดา นี่ไงล่ะกัปตันไพ
Running to heavy resistance! Help me support them from the cliffs!
What about our informant? He's running out of time.
เหมือนคามาล้อมให้เราช่วยนี่ก่อนฮะ ช่วยแล้วก่อน
Securing your informant.
นะ ถ้าคุณช่วยผมอ่ะผมก็ได้ บอกได้ว่า ตัวประกันของคุณอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้นะ โหแล้วกัปตันไพบอกว่าแล้วงานของผมล่ะมัน ไม่มีเวลาแล้วนะ เหมือนว่ามันหลอกใช้เราอยู่นะ ทำไงดีวะเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็ช่วยมันยิงอันนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่กงการอะไรของเราเลยนะที่มายิงไอ้พวกนี้นะ ไกลขนาดนี้ขอยิงไรเฟิลแล้วกันปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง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  ปึ้ง มันอะยิงตรงเนี้ย ปึ้งปึ้ง ปึ้ง ทางที่ดีถ้าให้แม่นจริงๆแนะนำให้ยิงหัวเลยนะ เฮ้ย แม่งเอ้ย นี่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  ปึ้ง ตายนัดเดียว ปึ้ง และไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกที่ถือ rocket เนี่ย RPG เนี่ย
Follow me to the power station.
ต้องดูดีๆนะฮะอาวุธมันร้ายแรงมาก ไปก็ตามกัปตันไพ่ไปนะฮะโอเคเปลี่ยนลูกกระสุนก่อนกัปตัน ไอ้นี่แม่ง หลอกให้เรามาช่วยนะฮะ ลุก
Final assault has already begun.
ครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วเนี่ย
More of your sniper support, we are sure to be victorious.
sniper อะไรพวกเนี้ยนะ
Price, I need to ask.
Enough sniping. Where is the informant?
ไม่มีแล้ว sniper บอกมามันอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
Is he?
เจอแก๊ส
Well, that wasn't so hard, was it?
ข่มขู่แล้ว เนี่ย
Now go and sit in the corner.
ก็แค่นั้น แหละ
We've got to reach that house before anything happens to the informant. Let's go.
โอเคเราจะลุยรวดเดียวเลยไม่มีหยุดเพราะเวลาเราไม่มีแล้วครับ ผู้ชมตอนนี้เราไปกับภารกิจของเราตามหานิโคลายนะฮะ หลังจากที่ไอ้คามาลอฟแม่งตอนแหลนะหลอกเรามาให้ช่วยแล้วมันจะให้ช่วยอีกจนกว่าจะจบ แก๊สทนไม่ไหวครับ สั่งการไปว่า ข่มขู่เลยใช้วิธีการข่มขู่ ยิงยิงยิง วู้ สงครามมาเต็มรูปแบบ ไหนวะ หาก่อน อยู่ทางไหนอย่ายืนนะเดี๋ยวตาย โดนลูกปืนสวนมานี่หน้าหักเลยนะ แล้วมันอยู่ไหนวะ ยิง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 ถล่มเข้าไปถล่มเข้าไป ใช้เป็นปืนสั้นแล้วกัน เฮ้ยปืนกล เหมือนมันอยู่ในห้องอะ โยนระเบิดเข้าไป โคตรแม่นเลยกูเอ้ยนี่เห็นหัวมันแล้ว มีกระเด็นออกมาข้างนอกด้วยวะ โอ้ยยิงอะไรกันบ้างวันนี้ สงครามสงคราม ผมขอลองมาดูที่มุมนี้ดู อ่าฮะ มีอีกว่าวะโยนระเบิดเข้าไป บึ้มเข้าไปอีกปุ๊บ ระเบิดเราเยอะไม่ต้องห่วง ตายยังวะ ตายยังวะ เข้าไปลุยแล้วนะตอนนี้ผม ยังไม่มีใครเข้ามาตามกันมาตามกันมา โอเค เฮ้ยมาแล้วโอ้โห
Covering fire.
โอ้โห หมดยังหมดยังหมดยัง เข้ามาเข้ามา นี่ครับ โยนระเบิดไปแล้วไม่สนนะห้องนู้นนะ ตุ้ม เรียบร้อย game save เย่ กัปตันไพเริ่มภารกิจไปแล้วเริ่มภารกิจเฮ้ยเฮ้ย ยิง มันยิงทะลุกำแพงได้ไม่ต้องห่วง นี่ไงล่ะ เอ้ยโอ้โหกูยิงกัปตันไพจัดเอ้ยฟาว
Give me some covering fire.
โชคดีไม่ตาย
Target eliminated.
นี่พวกเราเนี่ยอยู่ตรงไหนวะ ออกไปดิกัปตันสั่งการหน่อย ทำอะไรสักอย่าง อยู่ไหนกันวะ ยังไงต่อ ไปเลยไปเลยไปเลย เหมือนมึงเหวออะกัปตันมึงเหวออะ ออกไปดิ เออ
Bloody hell, let's move. He may still be alive.
โอเค เอา ไป ถ้าเป็นทางลาดยาวใช้สไน ไม่ได้ โอเคอยู่ทางบ้านตรงนี้นะฮะ ไอ้คามา ล้อบอกมา
Daz, go round to the back and cut the power. Soap, get ready.
โอเคลุย เปิดมา
Gaz, do it.
Gas do it
All right, I've cut the power. Go.
โอเค cut the power นะฮะ วุ๊บ โหมืดมากอะกด A ที่เพื่อใช้ Night Vision Goggle นะฮะสามารถมองเห็นในที่มืดได้นะฮะ ใส่ตรงเนี้ยโอเคพวกมันก็มองไม่เห็นกันแล้ว นี่ไงล่ะ
These night vision goggles make it too.
ไม่มีแล้วนะ โอเค เรียบร้อย เคลียร์ไป2แล้ว เหมือนได้ยินเสียงใครอ่ะ โอเคกัปตัน นี่ไงล่ะ โหแม่งยิงมั่วเลยเหรอ อุ้ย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 โหแม่งหลบทางนี้โหเกือบตายไม่ได้ดูกัปตันไพ่แม่งไปทางนู้นแม่งไม่อู้ อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ นี่นิโคลายนิโคลาย โอเค ยังไงต่อ โอ้โหโอ้โหเฮีย ไม่ช่วยกูยิงเลย แล้วแม่งออก ฝัดเอ้ย นี่แหละ นี่แหละมา ออกมาเด ยิงได้ ออกมา นี่ไงล่ะไม่ได้ทันเลี้ยว มีว่าวะ หมดแล้วนะฮะโอเค
Что вы хотите? Что вы? Спецвойска?
ภาษารัสเซียนิโค ลายพูดภาษารัสเซีย
It's him. Nikolai, are you all right?
นี่เขาเอง
Can you walk?
นิโคลาย นายโอเคปะเดินได้ปะ
Yes, I can still fight. Thank you for getting me out of here.
ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ โอเคออก
Big Bird, this is Bravo 6.
Big Bird นี่ power Bravo 6
We have the package. Meet us at LZ1.
เราได้ของแล้ว
Over.
เรามาเจอที่ LC นะฮะ Bravo 6
Let's go.
โอเค LC นั่นคือ Landing Zone นั่นเองนะเป็นพื้นที่ การจอดของ เครื่องฮอนะฮะว่าง่ายๆ โอเคตอนนี้นิโคลายอยู่กับเราแล้วนะฮะ Big Bird เนี่ย Big Bird ก็คือเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะฮะ โอเค เราไปกันครับได้ตัวนิโคลายแล้วนะฮะ ไปดินิโคลาย ขึ้น กด Space to jump Space to โอเค ภารกิจติดตามได้ตัว ภารกิจช่วยเหลือนิโคลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ
The Americans already attacked Al-Assad.
อเมริกัน
No, they're in Beirut.
จะโจมตี อาสาหรือยัง
Few hours.
ยังแต่จะเริ่มในกี่ชั่วโมงนี่แหละ
Making mistake.
อเมริกันจะทำพลาดนะ
Assad alive.
เขาจะ เอาตัวแบบอันซาแบบมีชีวิต เป็นๆไม่ได้